ดูวัด น้ำใบเตยต้องเข้าเลยดิ
ตอนนี้จะไปไหนกันครับ ฮะ ไปไหนกันเนี่ย ฮะ
ไปหาเหล้าขาว
ไป welcome drink welcome drink
เดี๋ยวเมื่อกี้เรากินหน้า
welcome drink หน้าโรงกลั่น
โรงกลั่นไปแล้ว
อืม
เดี๋ยว
หน้าโรงกลั่น
จากโรงกลั่นเดี๋ยวเราจะไปกิน ที่บ้านผมอีกทีนึง
อื
ถือว่าวันนี้ complete
อืม
complete แล้วทริปโรงต้มเหล้าขาว
อ่า
กินคาโอ่ง
กินหน้า โรงกลั่น
ของแท้
สุดๆเลย จะเดินกลับไหวไหมเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวไปบ้าน พ่อผมอีกจัดอีกสักคนละคลิป
โอ้โห
เฮ้ยเวลาขับฝนมันจะขับรถมันจะได้
อืม
แบบอุ่นร่างกายอบอุ่นไง
คือตอนเนี้ยหลบฝนก่อนดีกว่า ไปไม่ไหวแล้วฝนตกครับ